กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เรามากับทุนสองร้อยห้าสิบบาทของเรานะกับพี่วัวทอง Fortune Ox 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 นะอือหือมาในผู้ความทำเพลงไปที่ bet ห้าบาทดีกว่าไปห้าบาทของเรานะ กลับมาหาวัวจนได้อะ อยู่กับพี่วัวของเราดีกว่าแมวน่าจะ น่าจะไม่รุ่งนะโอ้โหทองโอ้โหสวยจัดเลยเมื่อกี้ทำไมไม่ได้ว่าทองทั้งสองฝั่ง แม่มาอยู่ไม่มีวายมาอยู่ตรงกลางสักตัวนะเมื่อกี้นะทองมาอีกแล้วอืม แต่ขาดไม่ได้เลยก็คือก็คือก็คือก็ก็คือส้มของเรานั่นเองนะอืมส้มมากับทองอืมให้ไป ส้มมากับส้มแน่ ส้มมากับวายเฮ้ยวายโอ้โหวายเขาสวยเลยทำไมไม่เป็นทองบ้างวะซ้ายขวานะ เนี่ยนี่ไงนี่ไงมามาแอบอะไรแบบเนี้ยทองอะ โอ้โหมา ปั่นไปเรื่อยของเรานะ อืมดูเงียบเหงานะโอ้ประทัดลูกรัก และทอง ส้มและประทัดและก็เกลือและก็เกลือ จะทรงเหมือนจะรอดไหมวะพี่วัวโอ้โห ทำไมไม่ขาดสักตัวเนี่ยอืม เออ ให้ไม่ได้บางเถอะโอ้โหเมื่อกี้กำลังจะบ่นเลย เออให้มันติดทงติดทองสักสองสามแถวบ้างโอ้โหห่าเอ้ย นี่จะว่าวจากเรือกันอย่างเดียวเลยบ้าบอหอยพอก โอ้โหมา จังหวะนี้นะแล้วก็อืม เหมือนพี่วัวจะขะโอ้ยโอ้ยนึกว่ามันจะนึกว่ามันจะทำทรงเหมือนกระโดดมันหมุนนานเฉยๆเว้ยแต่วัวกูไม่ขยับเลยไอ้ห่าเอ้ยมันหลอกกูอะ โอ้โห นี่ไงนี่ไงโอ้โหประทัดลูกรักเขาออกงานงี้ประทัดลูกรักเขาประทัดลูกรักเขาโอ้โหสามรอบติดว่ะ ยอมไม่ได้จริงประทัดลูกรักเขา พี่วัวทองและประทัดของเขา รอบหลังบางคนเปลี่ยนโลโก้ไอ้นี่นะเปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยน เอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้มันใหม่อ่ะเห็นไหมที่มันถือในมือน่ะเออเปลี่ยนเป็นประเทศเฮ้ยเปลี่ยนเป็นประทัดแทนอืมไม่ใช่ทองเออ โอ้โหแล้วลิ้นกูพันกันอะไรขนาดนั้นมาจังหวะนี้ประทัดมาเหมือนเดิมแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอู้ซองแดง สวยจัดเลยซองแดง ขอสักทีสินะซองแดงนะ โอ้โหเอ้ย อืม ไอ้นี่ก็หลอกดีจริงๆ ขามึงหักหรือไงวะโอ้โหเอ้ยขามึงหักหรือไงแบบนี้นะอืมสักนิดสักหน่อยมา ยอดชายมาสักนิดสักหน่อยมา โอ้โห สองร้อยห้าสิบผมไม่ไปไหนเลยขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงอืม ซองแดงยังได้อยู่ มาขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะ ไปกันแบบไปกันแบบอืมอืม เฮ้ยโอ้โหทองทำไมวายไม่อยู่ตรงกลางวะ นี่โอ้โหนี่ไงพอวายอยู่ตรงกลางก็เป็นตัวอื่นไงโอ้โห อะไรมันจะเอ๊ะเฮ้ย กระโดดขึ้นมาแล้วอืมมาสักทีสิมาไม่เอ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 าไม่ไม่ไม่เออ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 เอ้ยนึกว่าจะเอาประทัดมาให้กูว่าบอไม่เอาไม่เอาประทัดไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยขอคูณสิบได้ไหมล่ะ โอ้โห อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวทำไมไม่ให้กูวะอีกตัวเดียววะ โอ้โห ถ้าคูณสิบนะถ้าคูณสิบนะมันเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหสองร้อยห้าสิบคูณสิบสองพันห้าไหม เสียดายนิดเดียวเลยโอ้โห โอ้ยทำไมไม่เป็นคูณสิบวะ คูณสิบให้หน่อยก็ไม่ได้โอ้โหบ้าบอ โอ้โห มา เรายังอยู่กับพี่วัวทองของเรา แล้วก็อุ้ยหนึ่งพันอืมเออไม่ใช่ หนึ่งพันอะไรของกูกูหลอนนะเนี่ยโอ้ย มันออมมันขึ้นอะไรหนึ่งพันเมื่อกี้ตากูลายอือหือ อ๋อผมไปอ่านอะไรสักอย่าง โอ้โหเบลอได้อะไรได้ขนาดนั้นกูเนี่ยคนปั่นเนี่ยโอ้โหมา เฮ้ยเอ้ยทองโอ้โห ลูกรัก โอ้โห มาโอ้โหทองลูกรักเขาจริงๆว่ะ เออไม่เอาไม่เอาใช่ไหมเอาเอาเป็นทองลูกรักได้ไหมประทัดลูกรักไม่เอาอุ้ยนี่แหละอืม ขออีกสักรอบหนึ่งไหมนะทองอ่ะขออีกสักรอบหนึ่งได้ไหม โอ้โหอืมไม่ได้ว่ะ เสียดายโอ้โหทอง โอ้ยนี่แหละ ไอทิศเอ้ยไอทิศเอ้ยมาวายกับส้ม เก็บวายไปก่อนนะ จะมีอะไรให้เรามาได้ลุ้นกันหรือเปล่านะในจังหวะนี้อย่าพึ่งโอ้ยซองแดง ขอทองได้ไหมล่ะขอทองคูณสิบได้ไหมล่ะโอ้โห ไม่ได้ขอเยอะเลยไม่ได้โลภเลยขอทองคูณสิบเฉยๆเนี่ยอือ หมาประทัดลูกรักเขาก็ตามมาเหมือนกันว่าประทัดยังไม่ยอมอ่ะประทัด ประทัดเร่งเอ้ยส้มก็เร่งแซงขึ้นมาว่าโอ้โหทำรอบเร่งแซงเอ้ยเร่งเครื่องแซงขึ้นมา ถุงทอง ไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะกระโดดโอ้ยกระโดดเฉยเลยโอ้โห มาดิ โอ้โหมาไม่เอาไม่ได้ไหมส้มเอ้ย โอ้โห โอ้โหมาอย่างนี้เข้าเถอะโอ้โหวายมาแล้วเรียบร้อย โอ้โห นึกว่าจะมาไม่ครบโอ้โหคือวายมาแล้วว่ะเออไม่รู้ว่าอะไรมันจะมาถ้ามันไม่มา โอ้โหคูณสิบว่ะจังหวะนี้โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง อือหือ เสียดาย โอ้ย ท่านน่าจะเป็นตัวอื่นนะอยากได้เป็นแบบ ทองมั้งเนี่ยเออทองแดงมันก็ได้อยู่แหละแต่มันได้น้อยไง โอ้มันสิบบาทเองอ่ะอืม โอ้คูณสิบแล้วว่ะได้แล้วว่ะเออได้กำไรแล้วแหละ อืม เราไม่มั่นใจในเกมไหนเราเล่นให้ได้ก็พอแล้วเราก็ถอยออกนะแล้วเราก็เปลี่ยนเกมเล่นใหม่โอ้โห คลิปนี้ผมขอแค่นี้ดีกว่านะทุกคนนะใครชื่นชอบคลิปนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยว วัวทองก็ยังไม่จี๊ดจ๊าดว่ะอยากอยากแต่ก็ได้อยู่แหละยังดีของแมวอยู่ อืมมาดูว่าพรุ่งนี้เราจะเล่นเกมอะไรดี อืมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมโอ้ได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 ้อยู่ได้อยู่